สวัสดีค่ะพบกับเซลล์ผึ้งและเต็นท์ปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม โตโยต้า อัลติสคันนี้นะคะ เป็นเครื่อง 1.6G นะคะ ลูกค้าราคาอยู่ที่ 479,000 บาทไปรถปี 16 นะคะ สวยๆกันไปเลยนะคะ ลูกค้า นี่ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟเรียวไทม์อย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ นี่กระจังหน้าเดิมสีเดิมจากโรงงานนะคะ ลูกค้า นี่ มาพร้อมกับแม็ก เดิมจากโรงงานนะคะยางใหม่ทั้ง4เส้นเลยนะคะ สวยๆกันไปเลยนะคะ โลโก้เดิมๆนะคะ รถเรารับประกันได้นะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมแน่นอนนะคะ ลูกค้า ตัวนี้นะคะ กระจกปรับไฟฟ้านะคะ มีปุ่ม push start นะคะ ไมล์แท้ตรวจสอบศูนย์ได้นะคะ ฟังก์ชันที่พวงมาลัย Airbag ABS พร้อมค่ะ อันนี้ จอทัชสกรีนนะคะ ภายในเป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆใหม่ๆอย่างนี้เลยนะคะ น้องๆป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้า นี่ท่านไหนสนใจนะคะ ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ 469,000 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นรถปี 16 นะคะ ลูกค้า นี่ สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ